สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 ของช่องเจ็ดสีนะคะ ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวดีของนักวิจัยไทยที่ประสบความสำเร็จค่ะ พบสารที่มีประโยชน์ในผลมังคุดนะคะ แก้ได้หลายโรคค่ะ และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ทีมนักวิจัยภาควิชาเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบสาร GM1 ที่สกัดจากผลมังคุด มีสรรพคุณในการสร้างและปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกาย แก้ไขปัญหาผู้ที่เป็นโรคกระเพาะลำไส้เรื้อรัง และป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม เนื่องจากสารดังกล่าวจะไปยับยั้งการเสื่อมของกระดูกอ่อนของข้อเข่า โดยสาร GM1 จะพบมากในเนื้อและเม็ดมังคุดผลแก่
ไปใช้ในโรคข้อเสื่อมเราพบว่ามันมีฤทธิ์ที่จะยับยั้งโรคหรือยับยั้งการสลายของกระดูกอ่อนได้ อันนี้ก็เป็นฤทธิ์ทางชีวภาพอันหนึ่งของสารแซนโทนที่เราเรียกว่า GM1 นะครับยังมีฤทธิ์ที่ใช้ในการรักษาหรือในการดูแลปรับปรุงคุณภาพของพวก โรคกระเพาะเรื้อรังนะครับหรือโรค ข้ออักเสบมันจะไปปรับปรุงหรือปรับระดับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้อยู่ระดับสมดุล
จากผลงานวิจัยสรรพคุณของมังคุดได้ส่งผลให้บริษัทด้านอาหารเสริมพ่อค้าแม่ค้าในประเทศทำสัญญาสั่งซื้อมังคุดล่วงหน้าไปแล้วเกือบ 2,000 ตัน และคาดว่าปีหน้าจะมีปริมาณสั่งซื้อเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก นอกจากนี้ต่างประเทศอย่างประเทศสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนและสหรัฐอเมริกา มีความต้องการผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดจากไทยเป็นจำนวนมาก ส่งผลดีต่อเกษตรกรที่ปลูกมังคุดและผู้ส่งออกผลไม้ไทย แก้ปัญหามังคุดล้นตลาดและสร้างรายได้เข้าประเทศ
คุณขวัญน่าจะได้ สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของข้ออักเสบมานานพอสมควร
ค่ะ
เป็นเมื่อ
ปี53
53ตอนนี้57
57ค่ะ
4ปีผ่านไปตอนเป็น53นั้นเป็นอยู่นานไหมครับ
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เป็นคือเนื่องจากว่าเราก้าวลงจากบันไดแล้วจะมีเสียงดังกึกที่หัวเข่า กึกกึก
ขัดเลย
ขัดเลยค่ะแล้วก็ปวดเลย แล้วก็พอปี54เนี่ย <coughs> มันก็มีอาการเพิ่มขึ้น แล้วก็พยายามไปหาหมอคือหมอก็จะนัดทุก6เดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ 3เดือนแล้วแต่อาการจนกระทั่งเมื่อปี55 ค่ะคือจากเดิมที่มันปวด
ครับ อืม